สาวๆโคตรเยอะสาวๆเขาขอมันนัวเนียคอเคลียร์กูอ่ะ ทีละคนครับสาวๆทีละคนครับแบบชอบผู้ชายแบบไหนอะครับแบบดูแลได้อะไรเงี้ยเป็นนักเลงหรือว่าแบบไม่ชอบนักเลง
ชอบวัยรุ่นเมกา
ชื่ออะไรกันเหรอครับจะได้เรียกถูกหรือจะให้เรียกที่รักก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเป็นศรรามราชาฟีฟายเช่นเคยก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือกูจะลองลงไปในโซนฟรีสไตล์ดูนะครับผมก็ไม่ได้ลงไปธรรมดาอยู่แล้วระดับไอศรรามมันก็ต้องลงไปแบบมีระดับก็เดี๋ยวพี่จะลองกดมาที่คอลเลกชันแล้วก็ไปที่กระเป๋าสะพาย น้องๆเห็นอะไรหรือเปล่าครับสีดำๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยเห็นหรือเปล่าครับ คือกูเคยฝันนะกูจำได้เลยเมื่อชาติปางก่อนกูเคยเป็นนกมาก่อนจนมาถึงชาตินี้ มันก็ยังตามหลอกหลอนกูไม่เลิกน้องๆเห็นปีกนี้ไหมอะครับคือกูได้ยินว่าเขาบอกว่าถ้าใส่ปีกนี้จะสามารถบินในเกมได้ คือกูเป็นแบบพวกแบบเทพเจ้าอะไรเงี้ยต้องเป็นเทพเจ้าตอนนั้นถึงจะมีนะครับก็คือพี่ ธรรมดาครับเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาปีกนี่แหละใส่ลงไปในโซนฟรีสไตล์ให้แบบเด็กๆน้องๆหนูๆโชโก้อะโชโก้แอคอาร์สมาร์ทด็อกก็เดี๋ยววันนี้กูจะมาใส่ปีกเนี้ยจีบสาวดูไม่รู้ว่าจะจีบติดหรือเปล่าแต่หน้าตาอย่างกูน่าจะจีบติดอยู่แล้วเพราะว่าหล่อบาดใจสาวๆหลายๆคนไง โอเคนะครับเดี๋ยวกูจะใส่เนี่ย มา ขอฉากเท่ๆไอคนตัดมึงตัดดีๆสักทีตาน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 าตาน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 าตานานาตาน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 าตานานาตาตาตานานานาตานานาตาตา วันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟมานำเสนอให้กับน้องๆนะครับให้น้องๆนะครับผมลองสังเกตไปที่เพจพี่นะครับผมตอนนี้มีเพียงสิบสี่เพจเท่านั้นและให้น้องๆนะครับกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือนะครับผมหลังจากนั้นให้ก๊อป ยู ไอ ดี ไปได้เลยหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่มุมขวาบนนะครับผมเข้าสู่ระบบ ทำการล็อกอินด้วย Facebook ง่ายๆนะครับผมล็อกอินได้เลยโอเคครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมกดเข้าไปที่หัวข้อเติมเงินและเลือกเป็นแจ้งโอน True Wallet นะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในหน้าเติมเงินแล้วนะครับผมเราจะเห็นเบอร์ตรงนี้นะครับเราก็สามารถโอนเงินเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมและแจ้งเลขอ้างอิงได้ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมเมื่อเราโอนเงินเสร็จนะครับผมเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้เลยให้น้องๆเอาเลขอ้างอิงนะผมมาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับผมกดเข้ามาที่หน้าหลักนะครับผมและเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับผมจะเจอสุ่มเพชรฟรีไฟเริ่มต้นเพียงสิบเครดิตนะครับผมกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเอา ยู ไอ ดี ที่เรา copy มาวางลงไปได้เลยครับแล้วกดเข้าสู่ระบบไปเลยครับผมหลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมมาดูกันว่าวันนี้ดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยโอเคผมหลังจากที่เรากดสุ่มกงล้อไปนะครับผมและกงล้อก็จะหมุนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับ โอเคครับผมตอนนี้ไม่ได้รางวัลนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเรากดสุ่มต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมเครดิตเรายังเหลือ โอเคผมสุ่มมาสุ่มมายังไงวันนี้ดวงออกแค่นี้หรือเปล่านะครับผมออกมายังไงครับผมเฮ้ย ได้หนึ่งพันแปดร้อยเพชรโอเคครับผมกดสุ่มต่อเลยโอเคผมแล้วกงล้อหมุนมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับยังไงแตกไปแตกไป โอเคผมแล้วตอนนี้นะครับผมได้เป็นสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดเพชรเอ ผมว่าตอนนี้ระบบมันต้องบั๊กแน่ๆเลยทุกคนต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะมันต้องใช่แน่ๆเลยเว้ยโอเคผมหลังจากเราสุ่มเสร็จนะครับเรากดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเพชรเข้าตัวพี่หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บโอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเพชรเข้าในตัวพี่ทั้งหมด หกพันแปดร้อย เพชรนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยตบมือครับสำหรับใครที่อยากดูดีเหมือนพี่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับผมมีให้เลือกเล่นมากมายนะครับสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์นะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผมครบจบในที่เดียวนะครับผมเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป โอเคตอนนี้กูก็ลงมาแล้ว กูยืนนิ่งๆเลยโอ้สาวเยอะด้วย กูยืนนิ่งๆเลยกูยืน act นิ่งๆเลย เขาน่าจะเห็นบารมีของปีกพี่อ่ะ ปีกพี่มันแผงฤทธิ์หรือยังไงวะสาวๆเขาเข้ามารุมล้อมห้อมล้อมกูกันเต็ม ได้ครับทีละคนครับทีละคนใจเย็นๆครับทีละคน โอ้โห ดูดิ หุย สาวๆโคตรเยอะสาวๆเขาขอมานัวเนียคอเคลียร์กูอ่ะ ทีละคนครับสาวๆทีละคนครับ อุ้ย อุ้ย ยังไม่ทันได้พิมพ์อะไรเลยเขามาขอถวายตัวให้กูเองเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อ่ะกูเพิ่มเพื่อนไปเลย อี ซี เอ็น กูเอาน้อง อี ซี เอ็น ก่อนเลยเนี่ยคนนี้เลยกูแอบไปละรอเขารับไม่รู้ว่าเขาจะรับกูหรือเปล่า รับไหม น่าโดนกูหลอกเซิงแน่กูบอกแค่นี้แน่ถ้าเขาออกมากับกูแสดงว่าเขามีใจให้กูกูออกมาแล้ว กูขอกดจอยเข้าทีมไปก่อน
ไม่รู้ ไม่รู้
สสวัสดีครับ สสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
เอฟ ซี ค่ะ
อุ๊ย
เอฟ ซี ศรรามนะคะ
อุ๊ย
เมื่อกี้เพิ่งดู stream พี่ศรรามมา
โอ้โหครับ แล้วนี่ชื่ออะไรกันเหรอครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงหัวใจไหมครับ เออ
เอ้ยโคตรโหด
ขอถามถามชื่อได้ไหมครับชื่ออะไรกันเหรอครับจะได้เรียกถูกหรือจะให้เรียกที่รักก็ได้นะครับ
มากครับ
อะไรนะครับ เรียกที่รักได้เหรอครับโอ้โหได้เลยครับก็ แล้วนี่มีแฟนกันยังอะครับ
ไม่มีครับเดี๋ยวแม่ตี
อ๋อ แม่ไม่ตีหรอกครับอยู่กับคนที่ดูแลได้อะแม่เขาไม่ตีหรอกแม่เขาเข้าใจ อย่างพี่ศรรามเนี่ยดูแลได้อยู่แล้วเป็นยากุซ่าเก่าด้วยไงครับ คือใครที่อยู่กับพี่มาอยู่กับพี่อะไรเงี้ย พี่ดูแลทุกคนแต่ว่าถ้าแบบตำแหน่งที่รักอะไรเงี้ยดูแลเพียงคนเดียวอะครับมีใครสนใจไหมอะคือช่วงนี้โสดด้วยอะ ฮัลโหลครับแม่ ครับกำลังไปครับรู้แล้วคุยกับผู้สาวอยู่ สาวๆเขาก็ห้อมล้อมเลยอ่ะ ครับ ครับแม่อุ๊ยแม่เราเลี้ยงแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาแม่ก่อนนะครับครับ ไม่มีปากกันหรือยังไงวะไม่พูดเลยโอ้คนนี้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ต้องไปหาคนใหม่ซะละ คือ เขาเหมือนเขาจะเก่งๆเขาเหมือนจะเขินกูไงเขาเห็นกูหลอกกูหน้าตาดีก็เป็นอย่างนี้ไปหมดไปซะทุกคนเลย กูหล่อขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดู ดูไปดูมาหน้าตากูมันออกโอป้าอยู่อะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาคนใหม่เดี๋ยวลองไปแบบไปหาคนแบบจำบ้าจำบ้าขอคนแบบบึ้มบึ้มสะพั่มอ่ะโอเคตอนนี้กูลงมาแล้วรู้สึกห้องนี้จะสาวเยอะด้วย ขอเดินกลับมาเดินมาเดินอยู่ที่เดิมมายืนอยู่ที่เดิมมายืนแอคอยู่ที่เดิมเลยละกัน มาละหนึ่งลายอุ้ย สาวเขาเดินมาหากูตึมเลยว่ะ นี่ขนาดเพิ่งเข้ามาเองอะเนี่ย เฮ้ย ไอคนนี้คนนี้ใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวของคุยก่อน ทำดาเนาะ อ้าม เดี๋ยวคุยกับมันก่อน หุย เอฟ ซี ค่ะด้วย โอ้ยหัวใจอีกไอหัวใจมาอีกโอ้ โหได้เลยครับ ไอสอนรามงั้นเดี๋ยวกูจะเอาคนนี้แหละกูขอลองแบบลองคุยกับเขาในเกมก่อนลองวัดใจลองดูเชิงดูใจ ว่าเขามีใจให้กูหรือเปล่าอ่ะ มีปีกเท่ากับหล่อเท่ อุ้ย เขาต้องตอบว่าได้อยู่แล้วหน้าตาแบบกูอ่ะ โอเคสงสัยจะคุยกันไม่รู้เรื่องรอเขาตอบอย่างเดียวอ่ะถ้าเขาไม่ตอบกูเอา อย่าเพิ่งไปไหนดิซัดอุ้ย โทษทีครับปากลั่นโอเคเขารับเพื่อนกูละเดี๋ยวกูลองออกไปก่อนอ่ะลองออกไปเชิญเขาแล้วก็ลองมาคุยเนียกันดูอ่ะ ถ้าเขาออกตามก็เขาก็มีใจให้กูอีกอ่ะ เขาต้องออกตามกูอยู่แล้วนะครับเพราะหน้าตากูมันให้ไงเหมาะกับสาวๆหลายๆคนน่ะ กูว่านะ สาวๆหลายๆคนเขาก็ต้องหวังคนหน้าตาดีแบบกูอยู่แล้ว เขาต้องแต่จะมามีอะไรกับกูอยู่แล้วอยู่เรื่อยเลย นะก็เขาน่าจะออกมาแล้วแหละ ไหนวะโอเคเขาออกมาแล้ว เช็ดไมค์ก่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ พูดได้ไหมอะครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีครับ เออ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
ครับอุ๊ยอันนี้แล้วนี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อแป้งค่ะ
โอ้โห คือแบบชอบผู้ชายแบบไหนอะครับแบบดูแลได้อะไรเงี้ยเป็นนักเลงหรือว่าแบบไม่ชอบนักเลงเหรอครับ
ชอบวัยรุ่นเมกาค่ะ
อุ้ยโอ้โหทางงานนี้เข้าทางเลยครับ ชอบวัยรุ่นอเมริกาด้วย
หยอกหยอก
อ๋อแล้ว ชอบผู้ชายแบบไหนอะครับแบบแบบศรรามอย่างเงี้ยพอได้ไหมอะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ อ้าวอ้าว หล่อบาดใจสาวเขาส่งหัวใจให้กูด้วย แล้วหน้าตาแบบผมไม่พอจะเป็นแฟนได้ไหมครับแบบแบบสมมุติก็ได้อะ
ไม่ไหว
อุ๊ย อะไรนะครับ
ไม่ไหวมั้ง
อุ้ย ทำไมไม่ไหวอะครับหน้าตา คือคนดูเขาก็ชอบบอกผมหน้าตาเหมือนแบมแบมเหมือนอะไรเงี้ย หรือว่าต้องแบบต้องดูแลปกป้องได้ผมก็ดูแลปกป้องได้นะครับคือมีลูกน้องเป็นร้อยเลย ให้ลูกน้องเดินตามหลังก็ได้อะ ถ้ามาอยู่กับผมไม่ต้องกลัวเลยอดตายไม่เคยมีอะครับ อาหารสามมื้อ ดูแลได้ปกป้องได้ไปไหนพาไปมีเงินอะไรเงี้ย ดูแลได้ทุกอย่างอะครับถ้าอยู่กับไปศรราม พอจะแบบพอจะเป็นแฟนได้ไหมครับ
ได้
โอ้ เกิน ดูเอาละกันน่ะเด็กๆน้องๆหนูๆดูเอาละกันสาวๆเขายังแบบ
เอา
บอกอะไอ้ศรรามมันหน้าตาดีไงมันหน้าตาหล่ออะหล่อเลือกได้อยู่แล้วเนี่ย ดูดิเขาบอกเขาชอบทรงแบบเมกาเมกากูก็เมกาหน้าตาก็ดี ฮ่า หล่อไปหมด เอาง่ายๆนะคือผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบอะไรหรอกเขาชอบคนดูแลได้แบบกูเนี่ยดูแลเขาได้ พอจะดูแลได้แบบเดินตามหลังมีลูกน้องเยอะอะไรเงี้ยเท่านั้นครับ แล้วน้องแป้งมีแฟนยังไงครับ
ยังค่ะ
อ่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ
อุ้ย เขาต้องตอบว่าได้อยู่แล้ว
แทบเจียนตาย
ชอบวัยรุ่นเมกา
ขาดเธอไม่ได้
อุ้ยเอฟ ซี ค่ะด้วย
เพราะฉันนั้นหลงใจ
โอ้ ยหัวใจอีกให้หัวใจมาอีกโอ
ให้เธอ
้ แม่ เตรียมรถหน่อย นู่นจะไปฆ่าคนว่ะไม่ไหวละ มันหลอกให้รักแล้วก็จากไป ดีเนาะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
โอเคครับ ก็ หลังจากคลิปนี้ถ้าไม่เห็นได้ศรรามอีกก็ ก็คือพี่ไม่อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดอะไรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามอะไรเงี้ย กูไม่ไหวจริงว่ะ กูขอไม่พูดอะไรมากแล้วกัน ปีกนี้มันคู่กับกูจริงๆเลยว่ะ ปีศาจย่อมโดดเดี่ยว ไปเลย มันสวยมากมั้งนี่